สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสีน้ำกล่องนี้ เป็นสีน้ำของ Schmincke นะคะ ก็เป็นรุ่น Aquarell เป็น Half Pan 48 สีค่ะ ก็จะมีสีตามหลังกล่องแบบนี้ คือแค่กล่องก็ดูดีมากแล้วอะ เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกัน กล่องเป็นกล่องเหล็กสีดำ กล่องสวยนะ แล้วก็มีโลโก้ของ Schmincke ติดอยู่ตรงนี้ด้วย คือดูแข็งแรง ตื่นเต้นนะเนี่ย คือสีกล่องนี้เป็นสีที่แพงที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาเลยนะคะ ก็ในนี้ก็จะมีการ์ดที่ให้เราส่งกลับไปขอโบรชัวร์ของสีที่เราต้องการจากทางบริษัทนะคะ ส่วนอันนี้เป็นการ์ดไว้สำหรับสวอชสี ก็จะมี 48 ช่องพอดี ไปดูตัวสีกัน คือมันให้ความรู้สึกหรูหรานะ เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาซื้อสีที่เป็นเซตหลายๆยี่ห้อที่มันจะแบบว่า ไม่มีห่อแยกอยู่ด้านในอะค่ะ คือพอเห็นแบบนี้แล้วมันดูดีเนาะ จริงๆจะบอกว่ามันมี 48 สีก็ไม่ถูกอะค่ะ ต้องบอกว่ามี 47 สี บวกกับ ตัวนี้ ไม่แน่ใจมันออกเสียงว่าอะไรนะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยให้สีน้ำไหลดีขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็จะอยู่ในกล่องด้วย ตัวถาดข้างในจะถอดออกมาได้นะคะ เอาละ มาเริ่มแกะสีเลยดีกว่า คือพอห่อมาแบบนี้ ก็จะดีตรงที่สีข้างในมันจะไม่แห้ง แล้วก็จะเห็นข้อมูลของสีได้ชัดเจนนะคะ ขอแกะก่อนละกัน ออกมาแล้วค่ะ จะเห็นว่าอันนี้จะเป็นแบบที่เขาหยอดสีลงในแพนนะคะ ไม่เหมือนของ Sennelier ที่จะเป็นแบบ ตัดแล้วใส่ลงในแพนอีกทีหนึ่ง ตัวแพนจะมีข้อมูลของรหัสสินค้าอยู่นะคะ แต่ก็จะไม่ได้มีชื่อสีติดมาด้วย แกะให้หมดก่อนละกัน แกะสีครบแล้วนะ อันนี้คือ Oxgall ที่ด้านในจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้อะค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่สีนะ แค่เอามาเรียงแบบนี้ก็ดูสวยแล้วเนาะ ส่วนที่ห่อของสีนะคะ จะมีข้อมูลอยู่ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อสี รหัสสี ความคงทนต่อแสง ความโปร่งแสง หรือ stain ของสี เดี๋ยวขอเรียงเข้าถาดก่อน ถึงเวลาลองสีแล้วค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น จริงๆเคยซื้อ Schmincke แบบ 9 สีมาแล้วนะคะ คือชอบมากเพราะว่าสีของ Schmincke จะเม็ดสีแน่นมาก ลองแล้วนะ เอ้ยละลายออกมาได้ง่ายมากๆอะ สีมันนิ่มมากค่ะ ให้ความรู้สึกดี สีสดสุดๆเลยอะ คือสีคุณภาพดีจะมีข้อดีตรงนี้อะค่ะ พอเม็ดสีมันจะแน่น สีชัด เวลาใช้เราแทบไม่ต้องใช้สีเยอะเลยอะ คือแค่แตะนิดๆก็ออกมาระบายได้เยอะแล้ว เหมือนจะทำให้สีอ่อนยังยากกว่าเลยนะ สีชัดสวยมาก ขอลองให้ครบก่อนนะ ใกล้จะครบ 48 สีแล้วนะคะ คือรู้สึกได้เลยว่าสีมันชัดมาก ชอบความสดของสียี่ห้อนี้จัง ครบแล้ว สีสวยมากนะคะ เดี๋ยวอันนี้จะเอามาเขียนชื่อแล้วก็ใส่ไว้ในกล่องเป็นชาร์ตสีสำหรับติดกล่องนะคะ ส่วนอันนี้ คือปุ๊กเป็นพวกชอบเก็บข้อมูลสีอะค่ะ ก็เลยจะเอาข้อมูลสีไว้ในแฟ้มด้วย ครั้งนี้ก็เลยเอาห่อของสีที่ปุ๊กแกะออกมาจากฟอยล์แล้วมาติดไว้กับกระดาษสีน้ำ แล้วก็ระบายสีลงไป เวลาเปิดดูในแฟ้มเราก็จะรู้เลยว่าเรามีสีอะไรอยู่แล้วบ้าง และสีระบายออกมาแล้วเป็นแบบไหน ระบายเสร็จแล้วนะ ได้ข้อมูลสีครบแล้ว คือมันสวยอะ แบบพอเรียงกันแค่นี้ก็ดูดีแล้วเนาะ มาดูสีในเซตกันค่ะ คือสีชุดนี้จะมีครบทุกโทนเลยนะคะ ตั้งแต่โทนอุ่นโทนเย็นไปถึงสี earth tone เดี๋ยวรายชื่อของสีจะลงไว้ให้นะคะ คือนอกจากจะมีสีให้เราได้ใช้หลายแบบแล้ว เราสามารถผสมสีจากสีเบสพวกนี้ได้อีกคิดว่าจริงๆมีสีเซตนี้เซตเดียวก็วาดรูปได้หลากหลายแล้วล่ะค่ะ มาลองระบายสีเล่นกันดีกว่าเนาะ อันนี้เป็นรูปที่ปุ๊กเตรียมไว้นะคะ ในใจคืออยากจะระบายให้มันเป็นสีแบบพาสเทลอ่อนๆ แต่เพราะว่าสีมันค่อนข้างแน่นมากอะ่ะ ก็คงจะต้องผสมน้ำเยอะหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ โดยปุ๊กใช้วิธีทาลงไปเลยค่ะ ไม่ได้ทำให้กระดาษเปียกก่อน สีเนียนดีมากเลยอะ ระบายง่าย ส่วนสีแดงนะคะ ก็ผสมน้ำเยอะเหมือนกันจะได้ออกมาเป็นเหมือนชมพูอ่อนๆ ลงสีหลักเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสีด้านหลังกัน อันนี้ยังใช้เป็นสีฟ้าตัวเดิมนะคะ แล้วก็ตรงสีเหลืองนี้จะใช้เป็น lemon yellow เพิ่มขึ้นไปนิดนึง ตรงพื้นหลังเนี่ยปุ๊กใช้เป็น wet on wet ดังนั้นเราก็จะทาน้ำลงไปก่อน แล้วก็เอาสีที่เราผสมน้ำไว้หยดลงไปทั่วๆ พื้นหลังเสร็จแล้วนะคะ คือในเซตนี้มันมีสีทองมาด้วย ปุ๊กก็เลยอยากลองใช้นะคะ อันนี้เอาน้ำผสมกับตัวสีแล้วก็ใช้เลย คืออยากให้สีมันข้นๆชัดๆนะคะ เสร็จแล้วน่ารักไหม เป็นยังไงบ้างคะกับสีน้ำชุดนี้คือถ้าคิดเรื่องราคาก็ถือว่าราคาสูงนะ โดยที่อันเนี้ยปุ๊ก สั่งจากเว็บไซต์ของอังกฤษในช่วงเขาลดราคาก็จะถูกกว่าซื้อในเมืองไทยไปเกือบครึ่งอะค่ะ แต่ว่าสีมันแน่นแล้วก็ชัดมากขนาดนี้น่าจะใช้ได้นานนะ คือใครมี plan ที่จะซื้อสีน้ำดีๆสักชุดเนี่ยก็ลองดูอ้อยเป็นตัวเลือกนะคะ แล้วถ้าใครใช้อยู่แล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย